สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพยานนะคะ จะมาเปิดไพ่พรหมญาณคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คนวันพุธค่ะโปรดใช้วิจารณ์ในการชมในการดูนะคะ การงานนะคะของคนวันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ โอ้ การงานนะคะ โอ้ การงานของคุณนะคะ ดูจะเหมือนกังวลนะคะ แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ การงานของคุณราบรื่นค่ะ แต่เป็นงานที่ไม่แน่นอนก็จริงนะคะ แต่ก็ผ่านนะคะ การงานของคุณนะคะ ไม่มีอุปสรรคใด ๆ ที่จะมาเอ่อทำให้คุณมีปัญหาได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถสูงนะคะ ในการทำงานนะคะ อาจจะมีการที่แบบมีกังวลในเรื่องการทำงานไม่แน่ไม่นอน แล้วก็มีความสับสนในการทำงานที่ทำอยู่นะคะสักพักหนึ่งค่ะ คุณก็จะผ่านไปได้ดีนะคะ ในช่วงที่คุณทำงานอยู่ในช่วงนี้นะคะ งานของคุณอาจจะเป็นแบบเพิ่งทำงานใหม่ หรือว่าอาจจะเจอคนที่เรายังไม่รู้ใจในการทำงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ขอให้ผ่านไปให้ได้ค่ะ คุณทำงานได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ อยู่ที่นี่ได้นะคะ การเงินดีค่ะ งานก็ไปได้นะคะ การงานก็ดี ขอให้เจอคนดีนะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ มีความเอื้ออาทรนะคะ ขอให้คุณผ่านไปได้นะคะ คนวันพุธนะคะ การเงินค่ะ คนวันพุธจะเป็นอย่างไรเอ่ยในช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะที่เป็นอยู่นะคะ โอ้ การเงินของคุณ อืม การเงินของคุณนะ การเงินของคุณหมุนไปหมุนมาไม่แน่ไม่นอนนะคะ การรับรองหรือไปค้ำประกันให้ใครคุณอย่าเสี่ยงนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณมีการเดินทางนะคะ ที่จะไปเป้าหมายที่คุณคิดอยู่ทำอยู่นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่ารับอาสาและก็อย่าไปเซ็นสัญญาให้กับใครนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ คุณจะมีการเป็นแพะรับบาป การจับจ่ายใช้สอยในเรื่องการเงิน คุณจะพลาดนะคะ เรามิดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงการเงินค่ะ การเล่นหุ้นไม่แนะนำนะคะ ถึงจะมีเป้าหมายก็จริง แต่คุณให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ การเล่นหุ้นค่ะ ระมัดระวังสักหน่อยนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ความรักค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธในความรักนะคะ โอ้ ความรักของคุณ อืม ความรักของคุณ คุณเป็นคนติดสุขนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คุณทำงานหนักเหนื่อยแล้วก็แบบความรักอยู่ไกลค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความสุขที่อยู่กับตัวเองนะคะ ในช่วงนี้เพราะคนทำงานเหนื่อยนะคะ ความรักก็อยู่ห่างเหินกันนะคะ แต่คุณก็ยังติดต่อกันได้นะคะ ในเรื่องของความรักคุณไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะมีการติดต่อกันเชื่อมโยงกันนะคะ ในการทำงานนะคะ ความรักคุณก็จะผ่านไปได้นะคะ แต่คุณก็มีความสุขกับความรักที่คุณมีอยู่ค่ะ ของคนวันพุธนะคะ ขอผ่านไปให้ได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ